เมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานะคะ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงร่วมวิ่งในการแข่งขันวิ่งมาราธอนส่งเสริมการท่องเที่ยวระดับโลก ในรายการวิ่งผ่าเมืองซีซั่น 8 Amazing Thailand Marathon Bangkok ครั้งที่ 8 ณ โรงแรมปทุมวันปรินเซส เขตปทุมวัน และก็ท้องสนามหลวงเขตพระนครกรุงเทพนะคะ การนี้ทรงพระดำเนินไปยังจุดปล่อยตัว ทรงกดแตรลมปล่อยตัวนักวิ่งระยะฮาล์ฟมาราธอน 21.1 กิโลเมตร และทรงวิ่งประเภทระยะฮาล์ฟมาราธอนร่วมกับนายเอเลียดคิปโชเก้ตำนานนักวิ่งมาราธอนหนึ่งเดียวของโลกค่ะ โดยมีนักวิ่งจากทั่วโลกนะคะ สมัครเข้าร่วมวิ่งอีกจำนวน 20,000 คน ซึ่งทรงใช้เวลารวม 2 ชั่วโมง 13 นาที 40 วินาที และพระราชทานพระราชวโรกาส ให้นายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรี เข้าเฝ้าทูลเกล้าถวายเหรียญรางวัลที่ระลึก ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารองนายกรัฐมนตรี เข้าเฝ้าทูลเกล้าถวายเสื้อสามารถที่ระลึก ต่อมาทรงพระดำเนินไปยังบริเวณด้านหน้าพระแม่ธรณีบีบมวยผม เพื่อปล่อยตัวนักวิ่งมาราธอนระยะทาง 10 กิโลเมตรค่ะ และก็ทอดพระเนตรนักวิ่งมาราธอนระยะดังกล่าว วิ่งเข้าเส้นชัย จากนั้นทรงพระดำเนินไปยังพลับพลาพิธีท้องสนามหลวงนะคะ เพื่อพระราชทานถ้วยรางวัล แก่ผู้ชนะเลิศการแข่งขัน และทรงฉายพระฉายาลักษณ์ร่วมกับนักวิ่งที่ชนะเลิศ คณะกรรมการการจัดการแข่งขัน และผู้ให้การสนับสนุน สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเป็นต้นแบบของคนรุ่นใหม่ค่ะ ให้หันมาใส่ใจสุขภาพ ด้วยความสนพระทัยในกีฬาหลากหลาย ทั้งทรงเป็นนักกีฬาเรือใบ ทรงวิ่ง และทรงสนพระทัยในกีฬาไอซ์ฮอกกี้ หรือฮอกกี้น้ำแข็ง และทรงฝึกฝนพระองค์อย่างสม่ำเสมอ ด้วยความวิริยะอุตสาหะ อีกทั้งยังทรงเป็นผู้นำที่ดีในการแข่งขัน และทรงเป็นขวัญและกำลังใจให้กับนักกีฬาทีมชาติไทยสำหรับการแข่งขันวิ่งมาราธอนในครั้งนี้นะคะ ก็จัดขึ้นโดยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา การกีฬาแห่งประเทศไทย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย กรุงเทพมหานคร สมาคมกีฬากรีฑาแห่งประเทศไทย และไทยแลนด์ไตรลีก โดยมีนักกีฬาจากทั่วโลกสมัครเข้าร่วมกว่า 50,000 คนค่ะ